สวัสดีครับ
สบายดี
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ครับ
มินตาสาวลูกติดจ้า
มินตาสาวลูกติด
หลังจากมา
กลับมาจากลาวกลับมาจากบ้าน
แม่น กลับมาจากลาวเนาะ
ก็
เราก็มา
พักผ่อน
แม่น
พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ควรแนวสิเฮ็ด
แน่ แนวสิเฮ็ดเราเราปลูกอันนี้
<laughs> เอาเอาตื้อเอา ได้ยังนี่ต้นเขาเอิ้นว่าต้นอิหยังบ่นี่
ต้น ต้นใบ ใบชาคือกัน
ต้นใบซ่าคือกันอีกอีกอีกพันหนึ่ง
ได้แต่ต้นเดียว
อันเอามาแต่ลาวเอามาปลูกไว้ถ้าใส่แกงไก่
แม่น แม่น เอาไว้ใส่แกงไก่
เอา
ไป เราไปปลูกกัน
ไปปลูกก่อนเดี๋ยวจะมีแนวเฮ็ดอีกอยู่ต่อไป
เนาะ เราปลูกอยู่บ่อนนี้นี่แหละ
เอาลุยลุยเลย
เนาะ
เอาแถวแถวนี่ล่ะแต่หม่องใดมีดินใส่ลงไปโลด
หญ้าก็รกรก
<laughs>
เนาะ
ฝนตกกับ ตกมาราธอนอยู่ครับปีนี้ฝนตก
อืม ฝนตกดีเนาะ
อืมตกดีคัก ดีคักจนมาบักฮุ่งอัน
ตายหมด
สิบกว่าต้นนะครับ
ปลูกเลียน แถวนี้แหละพี่น้อง เลียนหมด ตายหมดเลย
บักฮุ่งสิบกว่าต้นตายเบิด
บ่ได้กิน
เหลือตั้งแต่ต้นนี่ล่ะต้นกำพร้านี่
เด็กกำพร้า
ครับอันโยนบักฮุ่งกำพร้าอยู่หน้าบ้านอีกต้นหนึ่ง
มีแต่หมากหิน
อันนี้ อาหารอาหารกบกับอาหารป่า
อาหารกบ อาหารปลา
แต่ส่วนห่อน้อยนี่สิเป็นห่อใน ในเอียงเนี่ยบ่ น้องเอาให้ ในบักแตงมีในบักแตงในบักอื้อ
อืม
ในบักแตงในบักอื้อในบักฮุ่ง เด้มิน
หือ
เอาบักฮุ่งหยอดลงน้ำมันจากอันนี่
แม่นหยัง บักหุ่งว่ะ
หยอดลงข้างๆมันนั่นล่ะ อ่ะเดี๋ยวนะในมัน พวกมินตาปลูกไก่
บางทีมินตาปลูกได้กินเนาะ
แม่นตั้งแต่ปลูกได้กิน ผมปลูกไว้ตายบัดตายน้ำบัด
<chuckles>
โอ้เงินหลายบักฮุงเนาะครับ
นี่ไง
ปลูกเรื่องบักหอยก็คือสิบ่คือดอกครับพี่น้อง
ตายหมดแล้ว
ใจออกนะครับมันใจออกแล้วมัน
เราบ่แม่นอาชีพ เราบ่ช่างดูแล
เห็นเพิ่นโพสต์นะครับอ่ะหอยสองวันว่าซั่นหอยสองวันซ้ำอัน ซ้ำอันหัวไม้เขียดใหญ่อุโปเอเปะบาดหาของเฮาเป็นเดือนยังบ่ใหญ่ซ้ำของเพิ่นอยู่
คือใหญ่แท้เนาะ
เฮามันก็แสดงว่ามันบ่บ่แม่นน่ะเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะครับ เดี๋ยวแนวแนวแนวบ่รู้นะครับแนวบ่รู้เฮา
เราบ่รู้ เราได้ยินแต่เขาเว้า เราก็เลยเอามาสัมภาษณ์เบิ่ง
เฮาบ่รู้เฮาบ่ได้นั่น
เอามาเลี้ยงเบิ่ง
มันก็บ่ผิดดอกเนาะครับถือว่าเป็นการเรียนรู้ครับว่าสิ่งไหนที่ควรกับเจ้าของไม่ไม่ควรกับเจ้าของ
แม่น นั่นแหละ
อันนี้ปลูกหมักในหมักฮุงนะ
ปลูกในหมากหุ่ง
เออเอาหมักฮุงใส่
หยอดใส่ไส
ใส่หม้องใดก็ใส่โลด
แถวนี้แหละเนาะ
เออ เอาบักฮุงหยอดใส่จักสามในสี่ใน ต้นใดใหญ่ก็เอาไว้ต้นใดน้อยก็ เอาออกห้ามันได้เก็บ
อืม
พอได้กิน เนาะ ทุกต้นมันก็มาจากไอ้เป็นในมันล่ะเนาะครับเนาะ มันก็เริ่มต้นจากในมันล่ะ เอาฝนตกบ่เซามันก็ตายก็สร้างหัวมัน เฮาบ่เกี่ยได้เลี้ยงเขามันคือจังอันคนดอก
อืม มักเพชรต้นน้อยๆก็เป็นหมากเลยเด้
บักเพชร <laughs> บักพริกปลูกไว้ตั้งแต่พร้อมมัน
นี่
<laughs> บักพริกปลูกไว้ตั้งแต่พร้อมมันพร้อมอ่าเฮ็ดคอกกบเนาะ
เนาะ
เฮ็ดคอกกบแล้วเอาไอ้
แม่นแล้ว
เอาบักพริกมาปลูกใส่อยู่ในหันเหลืออยู่ ยังบ่ทันเป็นหมากแต่ว่าตัวนี้เป็นหมากแล้ว
อืม วันนี้มินตาปลูกได้กินแล้วบางหงนะ
เออ <laughs> ปลูกแกมยาไว้นี่แหละครับ มันมันบ่มักดีนะบ่มักดีก็ปล่อยมันไป
ไป เอาต้นนึงอยู่นี่ป่ะ
เอาแถวแถวนี้ก็ได้มิ้นเฮ้ย
แถวนี้เนาะ
ล่องล่องล่องไอ้แถวแถวข้างเนี่ยมันมันจะซุ่มชื้นตลอด
อืม ป้าถูก
แต่ว่าแต่ว่าดินบ่ดีบ่ดีเด้
ป้าถูกดินบักแข็งๆเบิ่งไหม
ดินเหนียว ดินบ่โอเคเลยล่ะ เอาเอานี่ว่างไว้ก่อน หัวอาหารว่างไว้ก่อน กลับมาก็มาเข้า เข้าหัวเข้าสวนบ่มีแนวไทยนะครับบ่มีคอนเทนต์คือเพิ่น เอามันอ้อมบ้านอ้อมเฮียนอยู่นี่ล่ะเนาะ ก็แต่มาเบิ่งว่าอัน หมากที่ อันนี้ในบักฮุ่งบ่
แม่นได้บักฮุง
อ่า
เอาปลูกมาแถวนี้นี่แหละ บางทีหาได้กินเนาะ
บ่บ่ต้องถมหลายในบักฮุ่งก็ถมพอเอาเหยาะมันก็
บ่ถ้าถมก็ได้ติเนาะ
โอ้ยมันอาคารมันสิเกิดเนาะ
ไป มาเรื่อยๆมักทั่วก็สิได้กินแล้วเฮาอ่ะ
เออกลับกล้องไป
นี่เบิ่งหอยน่ะใกล้สิฮอดสงเก่า
เบิ่งบักหอยครับพี่น้อง ก็ว่าบ่ได้ดูแลมันก็ มันคือบ่ใหญ่นะครับนี่ นี่ตั้งหมักหมักใหญ่สุดเห็นบ่นี่ซ้ำนี่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ
อืม
นี่หอย มันก็ใหญ่อยู่มันหั่ง ช่วงนี้มันนอกน้ำหรือจังใด
ฝนตกบ่ฮึ อันนี้เราต้องได้เทถิ่มหมดแหละเพราะว่า
ฝนตกแล้วมันนอก เท่เดมันตายเบิดแล้ว
มันเฮ็ดให้มันมียุงหลาย
นอกน้ำอันนี้มันก็ยั่งอยู่ครับพี่น้องนี่เห็นบ่อยู่ทางข้างเนี่ย
อืม
ไอ้มันมันก็พอมีอยู่
จะเฮ็ดให้มันมียุงหลายเด้
ความเลย มันก็คงจะเบิดแล้วนี่มัน
อืม
อันนี้เอามาน้ำฝนตกฝนตกใส่มันก็ เอามาลอยมานี่ไว้จังซี่มันก็นอกน้ำตายเบิดครับพี่น้อง อันนี้ ผมคิดว่ามันบ่ยั่งมันตาย
ปลูกไว้แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เมืองบักฮุงดู ตาย ตายแองแซง นี่หลังบ้านเฮา อันนี้เขาเจ้ามา
อันนี้ปลูกมะอึ
เขาเจ้ามาตัดหญ้าไปงัว เอาเอาบักอื้อบักแตงยังใส่น้ำกันไปรวดแล้วแต่อันใดจะเกิด
ได้กินก็กิน
บ่ได้กินครับพี่น้องเบิ่งบักกล้วยผมดูเลือดเลือดต้นสัตว์บ่
ตายมันเลยนะ
ออกดอกออกมาก็ตาย เกิดดอกก็ตายเลยตายพร้อมนะครับบ่ได้กิน
มักปีมันเด้
หือ
มักปีมันเด้
บักปีมันก็พ่อเอาไว้ถ้า ใส่สาหมูได้อยู่
<laughs> อยากกินอีบ่ซ้ำ
ได้บ่ กินบ่ได้กินโดดละ
บ่
ปลูกที่ที่โลดนี่แล้วแต่มันสิอยู่หม้องใด อันนี้สิปลูกหมักแตง หมักแตงหมักเอื้อนะครับ หมักแตงนั่นเด้หมักแตงไทยเด้หมักแตงอ่าแตงอะไรนะ แตงเฮ็ดของหวานนะ
อืม บ่แม่นกายยามแล้วบ่
ฮะ
กายยามแล้วบ่
อ่า
กายยามเด้อติ
หมักอื้อหมักอื้อน้อยอันเม็ดใหญ่หมักแตงสิเม็ดน้อย หมักใบตองกล้วยบุกกล้วยก็ได้ใช้งานอยู่นะครับ อย่างน้อยๆเขาก็ได้ใช้งานใบตองมันอยู่
อืม แม่น
งามงามครับผมครับท่วมหลังคาแล้วเด้มันสิท่วมหลังคาแล้ว แต่ว่ามีต้นต้นเนี่ย ต้นหมากไอ้ดินใหม่เนี่ย บาดหน้าของเพิ่นพุ่นเนาะของตาอุ เป็นดอกของเจ้าของบ่เป็นดอก
<laughs>
หรือว่ามันบ่ทันได้เป็น ถ้าบ่ได้กิน ถ้าบ่ได้กินปีนี้ขาเลย
อืม
ขาทิ่มเลยหก
หกบาท
มันหกซื่อๆ บ่ได้ใช้ประโยชน์อีหยังเนาะบ่ได้กินหยัง ปีกไก่ก็เป็นดอกแฮ่งบ่เป็นหมาก
ป้าโถยุงบักหลาย
โอ้ยบ่ต้องห่วง อันนี้ผักกาดเดา <laughs> มันมาห้อยห้อยห้อยผมมาหัก ไปกินกับลาบนะครับผักกาดเดาสดๆ บ่ได้เก็บได้อันมักอันนั้นเป็นดอกเดียวกันเด้
มายัง
ให้มาแข่งให้นะแต่มันสิได้กินบ่อู้ยุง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 อยู่แขนข่อยนะ
ใช่
พลาดเถอะ ปลูก
ปลูกเขามานี่เด้พร้อม เนาะ
ปลูกรถ
ยุงบักหลายๆ ป้าโถหมักหิน
เอออันนี้ดินดำดีเด้เนี่ยอันนี้ดินดี
อืม
ถ้า อันนี้เฮาเฮาตัดต้นนี้ลงมิน
อันใด
เนี่ยตัดต้นมะกลิ้นไม้นี่ลง ตัดต้นแนวมันหกหกมันเป็นห่มนี่เฮามาปลูก ช่วงไอ้นี่ละ ช่วงหนาเกี่ยวเขาแล้วสิเข้าช่วงหนาวละค่อยสิพาเจ้ามาปลูกหมักถั่วหมักแตงแถวนี้ ปลูกหมักถั่วหมักแตงได้กินเด้อ
อืม ได้กินอยู่
ฝนตกดีดี อันนี้มันยังเป็นดินแถวแถวนี้ยังมัน
ดินเฮานั่นน่ะ
เอ่อบ่อนปานใด นี่ปลูกแถว ข้างๆเนาะเอา
บอนเจ้าเหยียบนี่แหละ
จะปลูกใส่ซื้อทางเดินข้างไปคนยางมามันเหยียบ
บ่
เออสีเหลืองๆเบียงเบียง
อันนี้เนาะ
เออ ปลูกต่อกันไปรถสองสามต้นนึงก็ว่าไป
โอ้ยยุงมด
หมดทั้งหมดทั้งยุง
ตายกูแล้วมดกัด
อันนี้อันนี้ดินนี่ดินดำๆเห็นว่าดำๆมันเป็นดินปลูกที่เคยเคยมาปลูกหมักแตงใส่ตัว
อืม
เขามาปลูกใส่หมักแตงเขาแกบดำแกบยังมาใส่ เพราะไอ้ได้กิน กินบ่ทันหมดแล้ว
อืมมักแตงขึ้นมา
แมน หมักแตงหมักทั่วนี่กินบ่ทัน
อืม
เออบักฮุงต้นนี้ยัง พี่น้องนี่ บักฮุงต้นนี้บ่ตายนะหมู ผมปลูกเหรียญๆใส่กระถางแต่ว่าบักฮุงกรุงเทพเด้เนี่ย
บ่ตายเนาะ
บ่ตายอันนี้อ่าเห็นบ่ผัก อันนี้ผักนี่นี่เบิ่งห้อยผมเก็บกินตลอดเด้ ป๊าดหยานคือเก่งแท้มันทังขึ้นมา ผักขากะยอดมีแต่ยอดใหญ่ๆโอ้สวยเสียอยู่ มักแข้งเบิ่งมักแข้งตัดแล้วมัน มันเกิดขึ้นว่าไม้มันกำลังจะดอกครับกำลังจะดอกให้กิน ตัดมันถิ่ม มันบ่เป็นดอกเออมันเป็นดอกบ่เป็นหมาก
โอ้ยมันอันนี้แม่นต้นอิหยัง
ฮะอ่ะอันหากกันนี่ละหากลิ้นไม้นี่ละ
บ่มันสิปลูกได้อยู่บ่เนาะ
ปลูกรถ มันมีชีวิตมัน แล่น ไปหามังอยู่มันเองละ นะครับ ที่พิจารณามัน ถ้ามึงบ่เป็นหมากปีนี้กูตัดทิมเด้อ อันนี้หมากต้นหมากแค่ก็เริ่มใหญ่แล้วครับ ใหญ่คักแล้ว <coughs> อันนี้อันนี้อันนี้ค่อยซักข้างหมักเฮ็ดข้างหมักแตงนี่นี่นี่ นี่
อืม
เป็นไม้ไผ่เนี่ยนะครับของเพชรก็เอาเอาลวดลวดดำนี่ครับมามาขึงไว้
ไปพอแล้วปะเนี่ย
อ่ะ อ่ะทำนี่ก่อน
อืม
อ้อมไปทั้งหมด
ซ้ำนี่ก่อน นี่อันนี้เฮาเด็ดแล้วมันก็แตกใหม่เด้
อ๋อนี่เดี๋ยวชาที่เอามาปลูก ไว้งวดก่อนครับพี่น้อง กินแกงเทื่อนึงแล้ว อันนี้คือต้นชานะครับต้นชา
อืม ไป
มึงต้นหมักเน่าหมักเน่าครับ สิได้กินบ่ นี่แต่ว่าก็ถอดชัดอยู่เด้ ถอดยอดถอดชัดอยู่ ต้นผงชูรสเอามาเก็บให้หมักหอยเริ่มบางๆลง โอ้ต้นหมักทันของตะกุ ต้นนั้น เออมา แต่ได้กินหมากมันอยู่หรอกว่าเนาะ มันกบ มือนี้มานี่ก็สิ โอ้ ครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งกบ ชื่นใจอยู่กบเบิ่งผักกันจองปลูกไว้กินกับตำหุ่งกับป่นได้แล้วกำลังเป็นดอกกำลังงาม อันนี้คือกันกำลังเป็นดอกครับนี่ ขี้กบนะครับมันเฮ็ดให้งามอีหลี ผมก็สิอาศัยขี้ดินนี่ล่ะไปเป็นดินปลูก ผัก กินกับลาบ
ให้อาหารกบ
ไป ไปให้อาหารปลาอาหารกบบัดนี้
หญ้าหกหลาย
หก จื้น จนเป็นตีนน้ำหึ่ม
อืม
เออ โอ้โหสวด
มือตอนสวยนอนฝันเห็นจับปลาเพิ่นได้พาอันพาพ่อใหญ่ไปเอาปลาอยู่ไสอยู่สระน้ำของเพิ่นเพิ่นว่า
เมื่อไปลักบ่
เออ
เฮ้ยไปลัก ป่าใหญ่ใหญ่เร็วบ่จ้ะว่า ตัวนี้ใหญ่เร็วเนี่ยเห็นบ่ เลี้ยงบ่เท่าใดใหญ่มันสิทันตัวนี้แน่นอนเลย
อืม
อันนี้อันนี้บิ๊กอุย
พอ
อ่ะทำแบบ
มันกินหมดแล้วหาจังเอาให้ตืม
ง่ายๆ อันนี้บิ๊กอันนี้รัสเซีย อันนี้เอาอาหารให้กบครับ
อาหารกบ ลูกชายว่าแซ่บบ่เด้กบ
บ่
อือเสียเสียที่
เสียที่มัน
เสียแต่ว่ามันอัน มันร้อนหลายมันก็เลยมันมีกลิ่นแหน่หน่อยนึงอืม
มันมีกิน เดี๋ยวบานนี้ค่อยสิเฮ็ดวิธีบ่เอาวิธีใหม่ก็คือวิธีย่าง
อืม
ถ้าย่างมันจะเก็บได้โดน
อืม
ย่างเฮาบ่ต้องไปใส่ตู้เย็นคือย่างนี่เฮาเอาความแห้งเป็นตัวเก็บ
อืม
เสียงกบโดดกินเนี่ย
มื้อหน้าเราย่าง เจ้าเปลี่ยนน้ำมื้อเช้าบ่
แม่นอันนี้เปลี่ยนน้ำมื้อเช้าอันนี้ครับนี่ เอาน้ำใส่มื้อเช้าก็เป็นสีเหลือง
อืม
จะคงจะเข้าไปอีกแล้วล่ะเข้าไปไอ้คัดให้มัน เอาแป้งแป้งทูน่ะคาบคาบไอ้ขี้ขี้
ให้ซ้ำกันหมดเลยเนาะ
ไข่น้ำ มึงเมียนเจ้ากินนี่เป็นบ่ เป็นบ่ดอก
เป็น
เออ
แซ่บ
ลาบแซ่บเด้อสิบอกให้ผักเนี่ย
เอ้ย ผักกันจองก็มีกินผักบุ้งก็มีกินเห็นบ่
ผักบุ้งก็งาม
แม่น
งามเขียวลืมๆเลย ผักกันจองผักกระแยง นี่นี่ผักกระแยงติดข่อยปลูกไว้ติดเลยนี่เห็นบ่นี่หนึ่งสอง
เจ้าเจ้าซื้อมาใหม่บ่
อันเอามาตั้งแต่ไอ้ไอ้อีบึงเก็บให้เด้
บ่
เออ
อืม
อีบึงเก็บให้ตั้งแต่อยู่ตะกร้าน่ะ เดี๋ยวมาปลูกอีกอยู่ แต่ว่านี่ จักน้อยอดใจรอ ปลูกรอบเบิดแล้วครับนี่ปลูกจากนี่อ้อมไปพุ่นแต่ว่าทั้งพุ่นมันน่ะ
อืม
ครบอยู่มันก็เลยตาย
เห็นบ่ผักกันจองของเราอะเดี๋ยวเราก็ได้ลวกมาจ้ำแจ่ว
ผักกันจองเอามาแต่หันนี่เนาะ
จ้ำแจ่วน้ำปูที่ข้อยซื้อมาหั้นน่ะ
เว้ยคักกำลังแซ่บนี่กำลังแซ่บนี่
<laughs> เอาเป็นมื้ออื่นบ่เฮานึ่งกบเนาะ
หนึ่งกบมือหนึ่งกบใส่ใส่ผักนี่ครับพี่น้อง
อืม
สีหนึ่งกบใส่อ่ากับอ่าต้นต้นนี้
อืม
นี่นี่ หนึ่งใส่ต้นนี่ แล้วก็ที่ตัดต้นนี้ตัดฟังนี่ทิ้ง ถ้าเฮาบ่ทันได้เฮ็ดหยังก็เอาไว้ซะก่อนไว้แต่กินดอกมัน จักหน่อยมันก็เป็นดอก
มันสิออกดอกมาให้เจ้ากินบ่น้อ
ออก มันเป็นดอกเทื่อนึงแล้ว อ่ะมื้อนี้นะครับผม
แม่น
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์กับมินตา รอบบ้านของเรานะครับอ่ะสิบกว่านาทีแบบเดียวท่ามบ่ได้ตัดต่อเลยนะครับ
แม่น แม่นเอา
คลิปบ้านๆของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะครับกับมินตาของเอาไว้ซ้ำนี่ก่อน
ปิดคลิป
อ่ะมาจบอยู่หม่องนี้แล้วเนาะสำหรับเช้านี้โอ้
แม่น
<laughs> มันบ่แม่นเช้ามันแลงนี่นี่ <laughs> สำหรับแลงนี่นะครับเป็นคลิปแรกของพ่อใหญ่นะครับบ่ได้ถ่ายเมื่อเช้าก็กินข้าวเว้ากันครับอ่าคลิปของมินตาเนาะ
แม่น แม่นอ้อ
สองช่องคือเก่านะครับ ปูกับดันน้อยกับช่องมินตาสาวลูกติดคือเก่านะครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้สำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
สบายดี